กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะมาพูดถึงการเตือนภัยก่อนตกเป็นเหยื่อหลอกออนไลน์กันสักหน่อยนะครับ ซึ่งล่าสุดทางเพจดาวแปดแฉกก็ได้ออกมาโพสต์ Facebook เตือนภัยไว้อย่างน่าสนใจ โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ เตือนภัยก่อนตกเป็นเหยื่อ 18 พฤษภา 64 พลตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ รองโฆษกตำรวจ ขอเรียนประชาสัมพันธ์แนวทางการป้องกันการตกเป็นผู้เสียหายกรณีที่มีการนำเสนอข่าว รวบผัวเมียแสร้งรักออนไลน์ ตุ๋นข้าราชการวัยเกษียณสูญ10 ล้านบาท รองโฆษกตำรวจขอเรียนว่า romance scam นั้นเป็นหนึ่งในภัยออนไลน์ที่ยังคงพบเห็นได้ในปัจจุบัน โดยมีการพัฒนารูปแบบและเทคนิคที่ใช้ในการล่อลวงให้ผู้เสียหายหลงเชื่อในความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล โดยผ่านสื่อสังคมออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อสังคมออนไลน์ที่ใช้งานกันอย่างแพร่หลายอย่างเช่น Facebook Instagram หรือผ่านแชทแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น LINE โดยเหล่ามิจฉาชีพจะหาช่องทางไปพูดคุยทำความรู้จักกับผู้เสียหาย จนสนิทสนมและมีความสัมพันธ์ถึงขั้นคบหาดูใจกัน หลังจากเกิดความไว้วางใจแล้ว เหล่ามิจฉาชีพก็จะออกอุบายว่าจะส่งของหรือทรัพย์สินไปให้ แต่สิ่งของนั้นอาจจะมาจากต่างประเทศ การจะส่งไปให้จะต้องเสียภาษีนำเข้าพัสดุก่อน จึงจะส่งพัสดุไปยังบ้านของผู้เสียหายได้ จากนั้นเหล่ามิจฉาชีพก็จะให้ผู้เสียหายโอนเงินที่อ้างว่าเป็นค่าภาษีนำเข้าพัสดุ ไปยังบัญชี ซึ่งเป็นบัญชีที่เปิดจ้างมาอีกทีหนึ่ง เมื่อผู้เสียหายโอนเงินมาแล้ว เหล่ามิจฉาชีพก็จะกดเงินออกมาทันที จากนั้นเหล่ามิจฉาชีพก็จะเลิกติดต่อไปยังผู้เสียหายและหลบหนีไป รองโฆษกตำรวจและโฆษกบช.สอท.จึงขอฝากเตือนภัยและประชาสัมพันธ์แนวทางการป้องกัน หลีกเลี่ยงการฉ้อโกงในรูปแบบ romance scam ดังนี้ 1. ควรเก็บรักษาข้อมูลส่วนตัวไม่เปิดเผยสาธารณะ โดยเฉพาะบนโลกไซเบอร์ อันอาจจะนำมาซึ่งความเสี่ยงในการตกเป็นเป้าหมายของเหล่ามิจฉาชีพ 2. ควรหลีกเลี่ยงการพูดคุยกับบุคคลแปลกหน้าบนโลกออนไลน์ หรือหากจะพูดคุยก็ควรตรวจสอบข้อมูล หรือรูปภาพของบุคคลที่คุยด้วยทุกครั้ง ว่านำภาพบุคคลใดมาแอบอ้างหรือไม่ มีตัวตนจริงหรือไม่ 3. ไม่ควรไว้ใจหรือเชื่อใจบุคคลอื่นง่ายๆ โดยเฉพาะคนที่เพิ่งรู้จักกันทางสังคมออนไลน์ 4. หากพบพฤติกรรมในลักษณะ เช่น เมื่อพูดคุยกันไปสักพัก จะมีการใช้คำหวาน พูดให้ความหวัง และอยากจะส่งของมาให้ โดยจะอ้างว่าเป็นเงินสด หรือสิ่งของมีค่าต่างๆ แต่คุณต้องจ่ายค่าธรรมเนียมและภาษี ให้สันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะถูกหลอก ควรตรวจสอบข้อมูลของบุคคลดังกล่าวให้ดี เพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ 5. พึงระลึกไว้เสมอ อันที่ดีเกินงาม เร็วเกินไป มักจะลงเอยไม่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นง่าย โดยผ่านสื่อสังคมออนไลน์ และขอให้เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอุทาหรณ์ ควรระมัดระวังในเรื่องของการที่มีความสัมพันธ์ทางสื่อสังคมออนไลน์และแชทแอปพลิเคชัน ในรูปแบบต่างๆ หากพบเห็นเบาะแสการกระทำความผิดสามารถแจ้งไปที่ call center สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หมายเลขโทรศัพท์ 191 หรือ 1599 ตลอด 24 ชั่วโมง เพจดาวแปดแฉก ก็ต้องขอขอบคุณเพจดาวแปดแฉกด้วยนะครับ ที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเรา และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ